วันนี้มีเวทีหมอลำคณะประถมอินเตอร์มาทำการแสดง ตอนนี้ก็ยังไม่ได้แสดง เพราะว่าคณะหมอลำไปทำการรำ <laughs> ไปทำการรำถวายพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ โอ้ ไส้กรอกนี่มีแต่อันบักใหญ่เนาะ โอ้ ซื้ออันเดียวนี่ก็กินสองคนก็อิ่ม วุ้นเส้นก็มี ไส้อั่ว มาล่าเผ็ด ห่วย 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 พกพาอาวุธมาในที่สาธารณะแนวใดละภูมินี่ <laughs> โอ้ย หาซื้อแนวมันเมื่อย มีเส้น รพ.สต. อนามัย คนก็ยังเดินซื้อจับจ่ายซื้อของ อุ้ย ร้าน มาเบิ่งรองเท้ามือสองก่อน รองเท้ามือสอง หน้า รพ.สต. คู่ละ 80 บาทวะ คู่ละ 80 บาท น่าสนใจอยู่ เกิบมือสองนี่ ไอ้วัดไว้ให้ซื้อให้อยู่
เพื่อเบิ่งที่ เพื่อใส่เท่าไหร่ล่ะ เบอร์สุด
เบอร์ 10 เบอร์ 42
ไผใส่
ไอ้วัด
สารวัตรวัด
สารวัตรวัด
มื้ออื่นมาอยู่บ่
บ่ ข้อยเซาเข้าละ
มีไผเนี่ย
มื้ออื่น มื้อนี้มันเป็นคิวตำบลพะลาน มื้ออื่นเป็นคิวนาตาล แต่ว่าบ่มีชื่อข้อยอะนะ ไอ้วัดก็เบิดละ ครบละ มีแต่ซุมมันโซนตะเวนตกเขา มาเล่นนำเขาก็ได้นี่ มานี่ก็โทรเอิ้นเขาออกมาหานี่ เขาก็ย่างเข้าฟรีโลด <laughs> อ๋อ ไปทางไหนพ่อบ้าน เมื่อแล้วบ่
เฮารถเฮาพุ่นแล้ว
ไป ไปไปเดิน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 
อยู่รถเราบ่หรอกเราเมื่อยเนาะ
เราเมื่อยแล้ว
เมื่อรถเฮาไป
เมื่อยเขาก็เมื่อยคือกัน ระวังรถ เลาะหลายก็เมื่อยเนาะ
ไปลูกไปซอยนี่
โอ้หมอลำ
ซอยนี่เดี๋ยวก็ออกไป
มื้อนี้คนสิเข้าเบิ่งหมอลำหลายอยู่ดอกมื้อนี้ ร้านเบียร์เขาปิด โอ้ย ในนี้คือมืดแท้เด้ ว้าย สิเข้าเบิ่งหมอลำอยู่บ่ บ่เข้าเบิ่งหมอลำบ่ หมอลำหวา บ่เข้าเบิ่งบ่ บ่เข้า ไป พู้นตั๊ว
หน้าวัดเด้นี่เนาะ
พู้นตั๊ว
ไปเส้นพู้น ไปเส้นพู้น
เส้นพู้นตั๊ว ถืกกันละ ได้แล้วน้องเมย <laughs> คนหลายหลาย แห่กันซิ่งกัน โอ้ โอ้ ของเล่นเด็กน้อยก็ได้ โอ้ ยิงปืน
ขึ้นนี่ได้ นี่ได้อยู่บ่ยายแมว
ขึ้นได้อยู่บ่
ไปขึ้นทางพุ่นไปประตู
เออไป ข้อยสิบืนขึ้นดอกข้อยก็ได้ คร้านย่างไกล พวกคนเก่าหั่นละ ครับ ก่อนบุญปากแซง <laughs> พาน้องเมยมาเลาะ มื้อนี้เลาะบ่ทั่วดอก ปวดขาล่ะ <laughs> เบิดไวสิเลาะล่ะบ่เนาะ ย่างไปหารถ ไปละหม่องจอดรถเฮา โอ้ รถไฟนี่ก็ได้ ทิม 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 อ้าว บอกหน่อยน้องเมยมาเที่ยววันนี้สนุกไหม เอา
มา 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 น้องเมยสนุกไหม
เอา เอา คนไทย สวัสดี สวัสดีหน่อย
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันหลังค่อยมาใหม่อีกเนาะ วันสุดท้ายเนาะ
ไม่สนุก